สวัสดีครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับในช่องพีทพาชมรถยนต์มือ 2 คัดคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้ขอนำเสนออีกหนึ่งคันครับเป็น Eco Car นะครับที่ได้บอดี้กว้างแล้วก็ในเรื่องของออปชันต่างๆนะเป็น Nissan Almera E Sportech ปี 2018 คันนี้นะครับไม่ใช้งานมาเพียงแค่ 33,000 โลนะคันนี้นะครับ ในส่วนของออปชันภายนอกโดยรวมนะครับของ E Sportech นะก็จะได้ชุดแต่งรอบคันเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างแล้วก็เป็นสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะครับชุดแต่งนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเป็นรุ่น E Sportech ครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนมีโคมโครเมียมรมดำนะ ก็ออกในแนวทรงสปอร์ตครับเป็น ตามรุ่นเขา E Sportech มีไฟ DRL นะครับเป็น LED ด้านหน้าก็จะออกเป็นแนวสเกิร์ตนะครับทรงสปอร์ตมากขึ้น ล้อแม็กนะครับเป็นสี เทารมดำนะ เป็นแนวทรงสปอร์ตทั้งหมดนะในส่วนของคันนี้นะครับติดตั้งฟิล์มมาให้รอบคันบานหน้าเต็มนะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าได้นะ มือจับประตูก็เป็นโครเมียมทั้ง4บานนะครับแล้วก็ คิ้วกันสาดข้างได้มาทั้ง4ประตูนะของแท้ของเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชันด้านใน ด้านในนะครับตกแต่งเป็นโทนสีดำนะแผงกระจกประตูข้างก็ประกอบไปด้วยสวิตช์กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับแล้วก็ไล่มา พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแนวทรงสปอร์ตหุ้มหนังนะครับจับกระชับมือปรับสูงต่ำได้ นะ หน้าจอเป็นหน้าจอเรืองแสงครับ มี โหมด auto off นะครับ ให้มาแล้วก็ระบบเบรกนะครับคันนี้เป็น ABS แล้วนะ วิทยุก็เป็น CD MP3 FM AM ได้หมดนะครับ แอร์เป็น แอร์ manual นะครับ Eco Car คันนี้ก็ถือว่าแอร์เย็นมากนะครับภายในดูใหม่ นะดูใหม่ร่องรอยการใช้งานน้อยมากครับ อันนี้ มีช่องเสียบ USB มาให้นะอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะ จะมืดหรือเปล่านะ ภาพจะมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้รูปรถนะครับ ภายในภายนอกมิติต่างๆก็แอดไลน์ผมมาได้นะครับที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ตอนหลังนะครับ นะครับจุดเด่นของ Nissan Almera นะครับ เด่นๆเลยก็ เป็นความกว้างนะครับแล้วก็ ประตูเขาค่อนข้างเปิดออกได้กว้างการขึ้นลงก็ทำให้เราขึ้นลงได้ง่าย มีที่พักแขนมาให้นะครับ คนนั่งเดินทางไกลๆก็ ไม่เหนื่อยนะครับไม่เมื่อยเบาะนั่งค่อนข้างนั่งสบายนุ่มนะครับ พื้นที่กว้างนะครับทั้งมิติ ความกว้างความลึกได้ นะนั่งสบายนุ่มนะครับ อีโคคาร์คันนี้ก็ได้ทั้งความประหยัดได้ทั้งความกว้าง คันนี้ครับราคา 345,000 บาทนะใครหาอยู่หารถไว้ใช้นะครับ ขอแนะนำคันนี้ได้เลย ถึงเขาจะเป็นแบรนด์รองนะแต่ก็ออปชันในเรื่องของออปชันต่างๆเขาได้มาเต็มนะครับ ดูขอบล้อแม็กยางนะครับ แม็กขอบ15นะครับลายรมดำนะสีเทารมดำก็แนวทรงสปอร์ตนะ เห็นไหมสเกิร์ตหลัง นะครับ มีสปอยเลอร์หลังเป็นไฟ LED มาให้นะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังก็ได้ นะ เดี๋ยวจะดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างครับ Nissan Almera เห็นไหม ได้กว้างได้ลึกเก็บสัมภาระได้เยอะนะ เดี๋ยวดูนะครับว่า คันนี้ได้ยางอะไหล่แล้วนะเดินทางไกลได้นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ เดินทางไกลก็ได้สะดวกสบายเพราะว่ามียางอะไหล่นะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดได้3ที่นะครับเปิดจากกุญแจนะเป็นกุญแจรีโมทก็เปิดได้แล้วก็เปิดจากตรง ใช้กุญแจไขตัวนี้ได้แล้วก็เปิดจาก ข้างในห้อง ด้านหน้าคนขับนะครับก็เปิดได้ คันนี้ค่อนข้างสวยนะครับด้านนอกด้านในดูดีดูใหม่ นะถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะครับที่ไม่เน้นแบรนด์หลักแต่เน้นออปชั่นเน้นการใช้งานหลักๆผมขอแนะนำคันนี้ได้เลยนะครับ สวยงาม ทรงสปอร์ตดูดีดู หรูนะครับเดี๋ยวดู พาไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับคันนี้นะ3สูบนะ ก็ถือว่า ทำงานได้ดีครับ Nissan Almera จากการที่ ผลิตออกมาขายก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ และคันนี้ก็อยู่ในจัดอยู่ในเฟสที่2แล้วนะครับสำหรับ Eco Car นะข้อด้อยต่างๆ ก็ถูกนำมาพัฒนานำมาปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นนะก็น่าใช้น่าจับจองเป็นเจ้าของนะครับในราคามือสองนะ ที่ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 200,000 บาทนะครับคันนี้ดูสภาพนะครับก็ ยังใหม่ๆอยู่นะครับยังเป็นน้องๆป้ายแดงได้เลยนะคันนี้ครับ ดูในส่วนของ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับฝากระโปรงหน้าแล้วก็ คานหน้าต่างๆของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันนะครับสติ๊กเกอร์จากศูนย์ต่างๆยังอยู่ครบคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนอันนี้รับประกันนะครับถ้าใครหาอยู่นะครับรถที่ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับประมาณ 6,000 นะ ประมาณ 6,000 6,000 ถึง 6,500 หรือ 5,000 กว่าถึง 6,500 นี่ประมาณนี้นะครับได้รถปีใหม่ๆไม่น้อยๆไปใช้งานนะครับขับขี่สบายๆแนะนำคันนี้ได้เลยนะครับที่เพชรยนต์นะเข้ามาดูรถจริงได้รถสวยมากครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝาก ติดตามคลิปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ